พระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อล้วนเป็นจริง สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2022 นะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับช่วงเวลา 8 โมง 8 โมงตรงนะครับ ทางด้านหน้าคริสตจักรใจสมานรังสิตนะครับมีรุ้งกินน้ำขึ้นนะครับ หลายคนเมื่อมองเห็นรุ้งกินน้ำนะครับก็อาจจะมองว่า มันก็เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปไม่เห็นมีแปลกไม่เห็นมีพิเศษอะไรนะครับแต่สำหรับพวกเราในฐานะคริสเตียนในฐานะผู้ที่เชื่อในพระเจ้านี่คือพระสัญญาของพระเจ้านะครับซึ่งปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่9นะครับข้อที่12และก็13นะซึ่งมีใจความดังนี้ พระเจ้าตรัสว่านี่แหละเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาซึ่งเราให้ไว้ระหว่างเรากับพวกเจ้า และกับสัตว์มีชีวิตทั้งปวงที่อยู่กับพวกเจ้าสืบไปทุกชั่วอายุ คือเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆและรุ้งนั้นจะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาระหว่างเรากับโลก นี่ครับพี่น้องครับนี่คือพระสัญญา ของพระเจ้าพระองค์ได้ทรงตั้งเครื่องหมายไว้ที่เมฆนะครับนั่นก็คือรุ้งกินน้ำ รุ้งเจ็ดสีนั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวสืบต่อเนื่องนะครับจากน้ำท่วมโลกนะที่พระเจ้าได้ทรง ตั้งเครื่องหมายไว้ที่เมฆแล้วก็บอกกับโนอาห์และครอบครัวของเขาว่าต่อไปนี้เราจะไม่ให้น้ำมาท่วมโลกอีก โดยที่พระเจ้าได้ทรงตั้งรุ้งไว้เป็นเครื่องทั้งเตือนสติพระองค์เองและก็เตือนสติโลกนี้หรือมนุษย์ทุกคนนะครับนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อพระองค์บอกเช่นไรมันก็เป็นเช่นนั้นเมื่อพระองค์กล่าวเช่นใดมันก็เป็นเช่นนั้นนี่คือพระสัญญาที่เป็นจริงทุกข้อและก็ปรากฏทั้งในพระคำของพระเจ้าแล้วก็ในโลกปัจจุบันของเราด้วยนะครับดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญากับเรา ให้เรามั่นใจให้เราไว้ใจให้เราวางใจนะครับ ทุกข้อล้วนเป็นจริง ขอให้เราเชื่อพระเยซูเข้ามาพึ่งพิงอาศัยในพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับยึดมั่นพระสัญญายึดถือพระสัญญาและทำตามพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราแน่นอนทุกคนครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ